สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Live Line for Business นะครับ เป็นการร่วมมือกันเป็น Special Collaboration กันระหว่าง Line ประเทศไทยและสำนักข่าว The Standard นะครับ วันนี้เรามาไลฟ์กันในหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ ชื่อว่า Thailand Now and Next After โควิด สิบเก้า ครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเราคุยกัน สอง part ผมชอบชื่อมากเลย part ที่ หนึ่ง เราจะคุยกันใช้ชื่อว่า Next for Thai นะครับ เราจะดูกันว่าเทรนด์ผู้บริโภคไทยในก้าวต่อไปจะเป็นอย่างไร แล้วหัวข้อที่ สอง ครับ ชื่อว่า Now Online นะครับ พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปบนแพลตฟอร์ม ไลน์ในมุมที่คุณไม่เคยรู้นะครับ มาที่หัวข้อแรกกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับก็คงเป็นเหมือนกับผมนะครับ พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างมาก ตอนนี้เวลาจะกินข้าวนะครับก็สั่งอาหารนะครับ Delivery ผ่าน Line Man กลับบ้านไปนะครับหรืออยู่บ้านกันอยู่แล้ว work from home กันอยู่แล้ว ก็อาจจะเสพคอนเทนต์ต่างๆ นานา ไม่ว่าจะ Line ที วี นะครับหรือว่าอ่านข่าวผ่าน Line Today บางคนก็ช้อปปิ้งนะครับผ่าน Line Official Account ต่างๆ ที่คุณชื่นชอบด้วย พฤติกรรมเปลี่ยนไปเยอะเหลือเกินนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าพฤติกรรมนี้นะครับจะกลายเป็น new normal หรือไม่ เราต้องจับตาอะไรบ้างนะครับ คนที่จะมาตอบคำถามผมในวันนี้นะครับนั่งอยู่กับผมแล้วนะครับ ผมพูดคุยกับคุณสมวลี ลิมรัชตามรนะครับกรรมการผู้จัดการ The Nielsen Company ประเทศไทยจำกัดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสมวลีครับ ต้องบอกว่าตอนนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปทั้งโลกนะครับ แล้วก็ประเทศไทยก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญด้วย อยากให้คุณสมวลีเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลนะคะ จริงๆ ประเทศไทยหรือว่าโลกนี้ไม่ได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่ครั้งนี้ก็ถือว่ามันเป็น pandemic เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีประสบการณ์ร่วมกันทั่วโลกเลยทีเดียว สิ่งเราที่เราที่เราค้นพบก็คือว่ามันทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างรุนแรงในระยะสั้น แล้วในหลาย ๆ พฤติกรรมเนี่ยมันจะ carry ไปกลายเป็น new normal ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่ เราเห็น case study ในหลาย ๆ ประเทศรวมทั้งประเทศจีนแล้วก็เกาหลีด้วยนะคะที่เขาเขาไปล่วงหน้าเราแล้ว เราเห็นแล้วว่ามีหลายพฤติกรรมกลายเป็น new normal ไปเลยนะคะ อย่าง ขอเริ่มต้นแบบนี้ก่อนละกันก็คือว่า Nielsen เราเองเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเราแบ่ง stage ของการเกิดโควิดเนี่ยเป็นหก stage เพราะฉะนั้นในแต่ละประเทศอาจจะอยู่คนละ
ครับ
stage หรือบางประเทศที่ใหญ่มากๆเนี่ยในแต่ละพื้นที่เป็นคนละ stage กัน stage ที่หนึ่งเนี่ยก็คือลักษณะเป็น proactive healthy buying นะคะก็พอรับรู้ข่าวสารมาแล้วว่ามีการเกิดขึ้นของโรคระบาดก็จะดูแลรักษาตัวเองนะคะสองก็คือ reactive health management คือเริ่มไปตรวจนะคะว่าเป็นเป็นเป็นหรือเปล่านะคะเข้าโรงพยาบาลกันไป สาม คือ pantry stock up นะคะสี่คือ quarantine ห้าเนี่ยก็คืออันนี้ล็อกดาวน์แล้วเหมือนอย่างที่ตอนนี้อิตาลีเป็นนะคะแล้วก็อู่ฮั่นเคยเป็นนะคะส่วนสุดท้ายเนี่ย
ครับ
live new normal อันนี้คือสิ่งที่เรามองไปข้างหน้าเลยว่าเมื่อ
อืม
live new normal เนี่ยอย่างในจีนในเกาหลีเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ตอนนี้เมืองไทยอยู่ที่ประมาณ stage สามเข้าสี่แล้วค่ะ stage สามเนี่ยน่าจะประมาณสักเดือนที่แล้วที่เราเห็นคนไป panic ซื้อของกันเต็มไปหมดเลย
ไปเริ่มกักตุนสินค้าต่างๆ
สินค้าหมด shelf เลย แล้วก็ตอนนี้เริ่ม quarantine แล้วออกจากบ้านไม่ได้สะดวกเหมือนเดิม work from home กันเยอะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมในแต่ละ stage การซื้อสินค้า พฤติกรรมการเสพสื่อมันต่างกันมากในแต่ละ stage สิ่งหนึ่งที่เราอยากให้ผู้ประกอบการทราบก็คือว่าให้มองไปข้างหน้าด้วยว่าเมื่อเป็น
อืม
stage ต่อไปแล้วเป็นโอกาสของคุณหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกครับ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆดูไปทีละ stage แล้วก็เรามี
ค่ะ
case study จากต่างประเทศด้วย
ค่ะ
ผลการวิจัยอันนี้ ผลการสำรวจอันนี้ก็น่าจะบอกอะไรกับพฤติกรรมของคนไทยด้วย
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมครับ ต่อเลยครับ
ทีนี้ในอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะ lay ภาพให้เห็นนะคะโดยโดยภาพรวมเนี่ยของอุตสาหกรรมเนี่ยตอนนี้ถ้าเราได้ยินเนี่ย จี ดี พี ทั่วโลกก็เริ่มติดลบกันไปเยอะแล้วนะคะเมืองไทยตอนนี้ก็slide
ใช่ครับ
down มาเหลือประมาณลบห้านะคะทั้งปีน่าจะประมาณลบห้าทีนี้แต่แต่ขอชี้แจงนิดนึงไอ้การติดลบเนี่ยมันเกิดจากหลายสาเหตุโควิดเป็นสาเหตุหลักแต่สิ่งที่หนึ่งที่เราต้องห้ามลืมเลยนะคะคือหนึ่งปัญหาสภาพภัยแล้งซึ่งปีนี้เกิดขึ้นอย่างสาหัส
ครับ
นะคะสองก็คือเรื่องของหนี้ภาคครัวเรือนนะคะสามก็คือ income gap มีคนรวยรวยจัดคนจนก็คือแทบจะไม่มีเลยซึ่งพวกนี้เป็น background อยู่ก่อนแล้วแล้วโควิดก็เกิดตามมา
อืม
เราก็เลยจะเห็นว่าตอนนี้อย่างในแง่ของ concern อันดับหนึ่งเนี่ยยังเป็นเรื่องของเศรษฐกิจอยู่อ่ะเราก็จะได้ยินข่าวเรื่องว่าคนกังวลเรื่องการไม่มีงานทำนะคะแต่ว่าเรื่องความกังวลเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นปัญหาอันดับหนึ่งแต่ว่าเขาเรียกมีความกังวลที่ลดลงนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ในแง่ของอัตราการเพิ่มของความกังวลเนี่ยจะเป็นเรื่องของสุขภาพซะเยอะนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องหนี้สินนะคะที่เขาเขาค่อนข้างกังวลกันพอสมควรค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ บางคนบอกว่าไม่กลัวตายครับ แต่กลัวอดตายมากกว่า เรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักเลยนะครับตอนนี้
นั่นเลยค่ะ ใช่ตุ่นมองว่าตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราเรา balance แค่ไหนนะคะระหว่างการรักษาตัวให้ปลอดภัยกับการที่ยัง
ครับ
continue on ทำงานต่อไปได้อยู่นะคะ
ครับผม
ก็ทีนี้ในในหลาย ๆ ส่วนนะคะเราก็ยังอยากจะ point out อีกทีนึงว่ามันมีโอกาสอยู่ในหลาย ๆ ที่ด้วยเหมือนกันนะคะก็คือว่าถ้าในแง่ของเราอยากจะพูดในเชิงของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะคะก็คือถ้าในแง่ของการบริโภคเนี่ยมันจะมีสินค้าจำเป็นที่ช่วงนี้อัตราการเจริญเติบโตยังดีอยู่ดัชนีค้าปลีกเดือนกุมภาเนี่ยก็คือบวกสองบวกสามเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ในบางพื้นที่เนี่ยอย่างเช่นภาคกลางภาคภาคอีสานเนี่ยบวกมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ local demand เขาดีเขาไม่ได้มีผลกระทบจาก
อืม ครับ
tourist มากนะคะถ้าในแง่ของสินค้าจำเป็นเนี่ยมันมีอัตราการบวกเยอะอาหารนะคะทั้งหลายแหล่เครื่องดื่มแต่ถ้าสินค้าประเภทที่เป็น impulse หรือ non essential เนี่ยก็จะ drop ลงในช่วง pantry stock up เพราะคนเนี่ยก็จะต้องเลือกซื้อในสิ่งที่จำเป็นก่อนนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปก็คือเรื่องของการช้อปปิ้งนะคะไปซื้อของที่ร้านขายยานะคะ online shopping เยอะขึ้นเยอะมาก
อืม โดยเฉพาะผู้สูงอายุนี่ติดใจมากเพราะโปรโมชั่นดี
ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วค่ะแล้วก็ในแง่ของการทานอาหารนะคะก็คนลดการทานข้าวนอกบ้านไป take away food order delivery นะคะก็เท่าที่เห็นก็สั่งแอปของ
อืม
Line เต็มไปหมดเลยนะคะ Line Man สั่งอาหารแอปสั่งอาหารต่างๆมากมายแล้วก็เรื่องของการทานอาหารภายในบ้านด้วยอันนั้นอันนั้นเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเยอะพอสมควรในบางประเทศเนี่ยสิ่งนี้กลายเป็น new normal ไปแต่ของเมืองไทยเนี่ยเรายังมองว่าอัตราการบริโภคอาหารภายในบ้านอาจจะยังคง
อืม
carry ไปบางส่วนเพราะว่าคนไทยยังมีวัฒนธรรมในการไปทานข้าวนอกบ้านซะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเกิด outbreak จบแล้วเนี่ยเขาน่าจะ back กลับไปที่ไปตามร้านอาหารเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเรา
ครับ ครับ แต่อย่างน้อยๆมีเทรนด์เรื่อง home cooking ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยเสริมไปกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการ work from home ที่มากขึ้น อันนี้ก็ไม่แปลกอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งก็คืออยากให้ผู้ประกอบการมองว่ามันจะเป็นโอกาสยังไง เพราะว่าไลฟ์สไตล์คนจะเริ่มเปลี่ยน แล้วก็การออกกำลังกาย
อืม
indoor เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมาก
เพราะฉะนั้นอันที่เราเห็นชัดๆเลยคนเริ่มช้อปปิ้งออนไลน์มากขึ้นนะครับสั่งอาหารมากินที่บ้านแล้วก็เริ่มทำอาหารเอง
อืม ค่ะ
สุดท้ายคือเรื่องของ work from home แล้วก็ตอนนี้ออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้ไปฟิตเนสแล้วเพราะไปไม่ได้ก็เริ่มออกกำลังกายในบ้านแทน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะทีนี้ในแง่ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว แล้วมัน accelerate ขึ้นมาเนี่ยอันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือว่าพฤติกรรมการการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีนะคะว่ามันเกิดขึ้นรวดเร็วมากนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามสองก็คือเรื่องของการที่ผู้บริโภคเนี่ยให้ความใส่ใจเรื่อง
ครับ
quality กับ efficacy เยอะ
อืม
implication คืออะไรพอคนใส่ใจเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นเนี่ย price sensitivity จะต่ำลงแปลว่าถ้าอนาคตเราจะทำ
อืม
branding ในเชิงว่าสินค้าตัวนี้หรือแบรนด์นี้มี quality efficacy ดี มันจะ command price premium ได้ด้วย
โอ้
อันนี้จะเป็นพฤติกรรมหนึ่งที่เราเห็นว่ามันติดตัวออกไป แล้วก็มีสินค้าหลายตัวที่เราเห็นว่าทำ product innovation ออกมาในช่วงนี้ที่มันสอดรับกับเรื่องเอ่อเขาเรียกอะไรประสิทธิภาพในการรักษาการ
ครับ
kill germs พวกนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่ม manufacturer ที่สามารถจับโอกาสในวิกฤตนี้ได้อย่างดี
คือต้องบอกว่าแสดงว่าผู้บริโภคชาวไทยเริ่มมีวิธีคิดที่เปลี่ยนไปไม่ได้ดูแค่ราคาอย่างเดียวแต่ดูคุณภาพของสินค้านั้นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่ามันเหมาะสมกับสิ่งที่เขาได้รับหรือเปล่า
ใช่ค่ะ แล้วนี่ก็คือโอกาสทางการตลาดอย่างชัดเจนที่ที่เกิดในวิกฤตแบบนี้นะคะ
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเป็นห่วงกับเรื่อง price war อย่างเดียวและลองมาดูคุณภาพของสินค้าแล้วก็
ค่ะ
efficacy ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นโอกาสโดยตรงของผู้ประกอบการไทยนะคะเอ่อเราจะเห็นว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของผู้บริโภคในเอเชียด้วยและรวมทั้งในในประเทศไทยด้วยนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เขาก็ชื่นชอบและคุ้นเคยกับการใช้ local brand มาเยอะพอสมควรแล้วล่ะ แต่พอผลการวิจัยในช่วงเนี่ยเดือนกุมภานะคะของปีที่ผ่านของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า local brand เติบโต แล้วก็กลุ่ม other manufacturers อันนี้หมายถึงเช่นพวก private label ต่างๆเติบโตอย่างดีนะคะ
ครับ
เช่นสินค้าพวก household care หรือว่าพวกเอ่อเอ่อ beverage ต่างๆ ถามว่าเป็นเพราะอะไรหนึ่งก็คือว่าอาจจะมีการปรับสัดส่วนในการที่จะขายเป็น domestic sales มากขึ้น supply มีสองคือผู้บริโภคนี่ค่อนข้างกังวลกับการที่ไปซื้อสินค้าที่ไม่ต้อง carry มาจากจากแดนไกล <laughs> ไม่รู้ว่าต้องผ่านกี่มือ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นโอกาสของผู้ประกอบการที่เป็น local brand เลยทีเดียว และอีกอันหนึ่งคือ local brand เนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วในแง่ของการออก product innovation ที่มัน relevant กับ needs ของคน
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าช่วงนี้เราจะเห็นการเจริญเติบโตที่ดีของแบรนด์ที่เป็น local ค่ะ
แสดงว่าเป็นโอกาสนะครับว่าคนไทยตอนนี้กลับมาซื้อแบรนด์ไทยมากขึ้นเป็นโอกาสขอ่งผู้ประกอบการไทย
ใช ใช่
ที่ทำให้แบรนด์ไทยนั้นแข็งแรงและเข้าไปอยู่ในใจผู้บริโภคได้
ใช่ค่ะ ก็เลยอยากจะเรียนแจ้งย้ำอีกทีว่า อันนี้เป็นช่วงที่จะต้อง push
อืม
ไม่ใช่ pull เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ทางการตลาดใด
อืม
ๆ อยากให้มองให้ให้เห็นว่าช่วงนี้คือโอกาสของคุณ
ครับ
ค่ะ
น่าสนใจมากครับต่อไปเลยครับ
ค่ะ ในอิตาลีเนี่ยชัดเจนมากเรื่อง online sales เนี่ยพุ่งขึ้นอย่างสูงมาก ในประเทศไทยสิ่งที่เราสังเกตเห็นเราเรียกอันหนึ่งเรียกว่า Auto Shopping Subscription อันนี้น่าสนใจมากเป็น business model ที่มีทั้งในทั้งตลาด beverage ด้วย personal care ด้วย
ครับ
เวลาเราซื้ออะไรเนี่ยเราก็ subscribe ไปเลย บอกว่าให้มาส่งสินค้าชนิดนี้ที่บ้านทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนก็คือ refill ไปเลย
อืม
มันมีความหมายยังไงผู้ประกอบการ baseline revenue จะสวยมากถ้าทำเป็นแบบนี้เพราะมันได้ stability ในยอดขาย
จริงครับ
แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย อันนี้อยากให้นักการตลาดมองดูดีๆ เขาเรียกว่า untagged relationship ในแง่ของการสร้าง branding เนี่ยในอดีตเนี่ยเราใช้หลาย ๆ ช่องทาง ใช้โฆษณาบ้างใช้อะไรบ้าง แต่ต้องอย่าลืมว่าเราใช้ personal touch ค่อนข้างเยอะ ใช้ พี ซี ใช้คนขายของนะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยจริง ๆ มันเริ่มมาบ้างแล้ว แต่ว่าช่วงเวลานี้จะเป็นตัวเร่งก็คือ เทคโนโลยี virtual reality ทั้งหลายนะคะ การใช้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันทำให้เราสามารถสร้าง customer experience ได้
อืม
โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีมี personal touch กับพนักงานของเราเสมอไป
อื ม อืมอืมอืม
เช่น cosmetic ต่างๆ ก็เริ่มใช้แล้วว่าถ้าจะซื้อเครื่องสำอางสักตัวหนึ่งก็ใช้แอปก็ได้ แล้วก็ดูว่ามันจะขึ้นมาบนหน้าเราเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือว่าในแง่ของอุตสาหกรรมเสื้อผ้านะคะ อยากจะลองชุดเนี่ยก็สามารถใช้แอปพลิเคชันลองได้เลยว่าเออมันดีไหมแล้วก็สั่งออนไลน์ได้
ครับ
อันนี้จะเป็นตัวเร่งสถานการณ์นี้จะเป็นตัวเร่งทำให้คุ้นเคยกับเทคโนโลยีพวกนี้มากขึ้น
อืม เพราะฉะนั้นผู้บริโภคเริ่มคุ้นเคยกับเทคโนโลยีแล้วผู้ประกอบการต้องรีบปรับตัวนักการตลาดต้องรีบปรับตัวผมชอบอันเมื่อกี้มากเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
Auto Shopping Subscription สมมุติว่าผมสั่งไข่ไป
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เขาก็จะมาส่งไข่ไก่ให้ผมทุกสัปดาห์ทุกเดือนแบบนี้ไป
ใช่ค่ะ ใช่ คุณเคนก็ identify ได้ว่าอยากทานแบบทุกเดือน หรือแค่ทุกสัปดาห์ให้มาเพิ่มให้
ครับ
หรือน้ำดื่มอยู่ที่ว่าที่บ้านคนเยอะแค่ไหน
อืม
อยากให้ส่งถี่แค่ไหนล่ะจำนวนเท่าไหร่อย่างเงี้ยทำได้ค่ะ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นสินค้าอะไรที่เราใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วผู้ประกอบการถ้าเกิดสามารถเข้าไปอยู่ในบ้านเขาได้แล้วเป็นแบบระบบแบบ subscription คุณก็จะได้ baseline
ใช่ค่ะ ใช่
รายได้ที่คงที่มาก
ใช่แล้วก็สังเกตนะคะ
ครับ
มันจะเป็นช่วงกลางก่อนไป Internet of Things เพราะว่าถ้า Internet of Things เนี่ยคือตู้เย็นเราสั่งอาหารแทนเราได้อ่า
อืม อ่าจริงเราไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นระหว่างทางที่กำลังจะไปถึงตรงนั้น
มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยามากนะครับโอ้โหต้องจับตาครับโอเคครับต่อไปเลยครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ทีนี้ในส่วนของพฤติกรรมการเสพสื่อนะคะ เราจะสรุปได้แค่ สี่ ข้อหลักๆเลยนะคะ หนึ่ง ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คนเนี่ยรับสื่อเยอะมาก
อืม
คนกำลังเสพสื่อเยอะขึ้นทั้งทีวีและดิจิทัลมหาศาลนั่นสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะใช้โอกาสนี้ไหมในการที่จะ advertise ให้คนเห็น เข้าใจว่าสินค้าหลายตัวเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะแต่บางตัวจะเหมาะนะคะ เช่นว่าสินค้าพรีเมียมบางตัวที่จะต้องเน้นการ build branding ในระยะยาว
ครับ
ช่วงนี้ถ้าผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยเขา pull back มันเป็นจังหวะที่เราจะได้โฟกัสจากคนดูเยอะขึ้นนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อย่างในแง่ของคอนเทนต์ทีวีคอนเทนต์เนี่ยข่าวนี้ก็ได้เยอะเลยทีเดียว <laughs> เยอะกว่าปกติมาก entertainment ก็ได้เยอะแล้วคนอยู่บ้านเยอะนะคะ อันที่สองคือในแง่ของโซเชียลมีเดียแล้วในประเทศจีนเนี่ยพบว่ามันทำให้เกิด new normal เลยก็คือกลายเป็น mainstream ของคนในการเสพสื่อเป็นหลัก
โอ้พอยนี้อยากให้ให้ฟังดีๆครับโซเชียลมีเดียกลายเป็น mainstream
ใช่แล้วค่ะ
ปกติเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลมากเรารู้อยู่แล้วว่ามัน
ค่ะ
impact กับคน แต่ว่าเรายังไม่เคยมองมันว่ามันคือ mainstream media อันนี้ในจีนนี่คือกลายเป็น
ค่ะ
mainstream เลย
เป็น mainstream ค่ะ แม้กระทั่งผู้สูงอายุเองก็รับสื่อจากตรงนี้เยอะมากขึ้นด้วย
ครับ
อย่างหนึ่งที่เราอยากให้เห็นก็คือว่าอย่างคนไทยเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยเเขาเขาเช็คข่าวกันบ่อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น per week เนี่ยเขาเช็คข่าวอย่างน้อยเนี่ยเฉลี่ยนะคะ สิบสอง ครั้ง แปลว่ามากกว่าวันละครั้ง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยตามันอยู่ที่ทีวีตามันอยู่ที่โซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็
ครับ
จะสังเกตว่าอย่างแชทแอปพลิเคชันเนี่ยก็เป็นแหล่งในการรับสื่อเยอะมากเหมือนกันนะคะ
อืม
จริงๆถามตัวเราเองเราก็รับสื่อจากจากแชทแอปเยอะพอสมควรอย่างไลน์อย่างไรพวกนี้เราเราก็รับสื่อจากตรงนั้นเยอะ
ใช่ๆคุณพ่อคุณแม่ส่งข่าวมาให้เราทาง ไลน์ อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยก็เลยมองว่าในแง่ของการทำการทำ advertising ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงที่ต้อง push แต่เราต้อง be creative เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อตรงไหนที่ยังใช้ได้ยังไปต่อได้เนี่ยเราควรจะต้อง
อืมอืม
push ให้หนักมากขึ้นเพราะมันเป็นโอกาสของเรา
ครับ
ค่ะ
นี่คือ landscape ของ media ที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไป แต่ผมจับได้อย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้อง
ใช่ค่ะ
push แต่ต้อง push อย่างมี creative ต้องมี creativity ไม่ใช่
ใช่
push แบบเดิมๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะทั้งในเชิงคอนเทนต์แล้วก็ช่องทางด้วยนะคะอ่าทีนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันเราบอกแล้วว่าคนอยู่ในบ้านเยอะมากนะคะไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไป
ครับผม
คนโหลดแอปพลิเคชันใหม่ๆเยอะมาก แล้วก็แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มองตรงนี้ว่าอนาคตข้างหน้าเขาก็จะ carry forward พฤติกรรมนี้ไป ส่วนสุดท้ายเนี่ยเรื่องของ advertiser เขาจะค่อนข้างเป็นกังวลพอสมควรในแง่ของการใช้จ่าย
ครับ อืม
ย้ำรอบที่ ห้า ก็คือว่ามันเป็นโอกาส มันมีคำคำหนึ่งในภาษาจีนเขาเรียกเวจีเวจีเนี่ยมันจะมีคำสองคำผสมกันคือเป็นอันตรายและโอกาสอยู่ด้วยกัน
ครับ
เราเลือกที่จะไปต่อหรือเลือกที่จะล็อกดาวน์ตัวเองแล้วอยู่เฉยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้อยากจะย้ำเรื่องเรื่องโอกาสต่างๆ ที่มันยังมีอยู่ในตลาด อย่าให้อย่าให้ตลาดมันหยุดชะงักโดยเฉพาะประเทศไทยเป็นตลาดที่ใหญ่มาก อย่าอย่าปล่อยให้มันหยุดชะงักไป
ครับในทุกวิกฤตมีโอกาสนะครับ
นะคะ
พอดูจากเทรนด์ดูทั้งหมดแล้วเราคิดว่าเราต้องต้องปรับตัวยังไงดีครับ
ใช่ค่ะ
ผู้ประกอบการจะต้องมอง look ahead ไปข้างหน้ายังไงต่อดีครับ
โอเค อันนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยนะคะ จะมีข้อสรุปอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวก็คือ หนึ่ง ก็คือการ accelerate offline to online นะคะ
อืม
ก็คือว่าใครที่ยังขายออฟไลน์อยู่ ตอนนี้ต้องคิดแล้วว่าจะใช้ channel ออนไลน์ยังไงนะคะ home delivery ยังไงบ้าง เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นพฤติกรรมที่ติดตัวผู้บริโภคต่อไป อันที่ สอง ก็คือการขยาย coverage food aggregator นะคะ
ครับ
ที่คนสั่งอาหารเยอะมากเลย ให้ขยายพื้นที่ให้มันเพิ่มมากขึ้น เพราะเนี่ยคือโอกาสด้วยเหมือนกัน
อืม
อีกอันหนึ่งคือเรื่องโลจิสติก อันนี้เป็น learning มากที่เราได้มาจากยกตัวอย่างสิงคโปร์
อืม
สิงคโปร์เนี่ยคิดว่า e-commerce จะ fly จริงๆมัน fly นะคะ แต่ทำไมมัน fly ได้ไม่เต็มที่
อืม
โลจิสติกมันชะงักงาน ซื้อของ grocery e-commerce รอ สอง อาทิตย์
อ๋อ คือปิดการขายไปแล้วแหละ แต่ของไปไม่ถึงเขาสักที
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าตอนที่สิงคโปร์เนี่ยบางทีการช็อปออนไลน์อาจจะยังค่อนข้างช้าพอสมควร ก็เลยเป็น learning ว่าสำหรับผู้ประกอบการไทยที่เรายังไม่ไปถึง stage ล็อกดาวน์เหมือนมาเลเซียเหมือนฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ
เช็คโลจิสติกให้ดีว่ามันมีความพร้อมในระดับสูงหรือเปล่า
อืม
แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของโซเชียลมีเดียเป็นจังหวะเลยทีเดียวค่ะ ที่จะ amplify มันให้ใหญ่ที่สุดให้มี impact มากที่สุด เพราะเราก็รู้ว่าโซเชียลมีเดียด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่มีเนี่ยมันค่าใช้จ่ายโดยเปรียบเทียบก็ค่อนข้างดีค่อนข้างค่อนข้างมีประสิทธิภาพพอสมควร มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน อันนี้เป็นช่วงเวลาที่ผู้ประกอบการทั้งผู้ผลิตแล้วก็ธุรกิจค้าปลีกต้องหันมาใช้ตรงนี้ให้เป็น strategy หลักให้มากๆค่ะ
ครับ ขอย้อนสี่ สี่ข้อเมื่อกี้เมื่อกี้นะครับสไลด์เมื่อกี้ดีมากครับเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องรีบติดอาวุธตั้งแต่ตอนนี้นะครับเรื่องของ โอ ทู โอ อันนี้ต้องรีบทำทันทีเพราะตอนนี้จะกลายเป็น new normal นะครับเรื่องของการอัปเกรด Food Aggregator นะครับอันนี้ก็สำคัญมาก Landscape จะเปลี่ยนไปพอสมควร
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็แม้ว่าจะปิดการขายได้แล้วทำ e-commerce ดี Logistics อย่าลืมให้ความสำคัญมากๆสุดท้ายครับ Media Landscape จะเปลี่ยนไปอย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่ Social Media จะขึ้นมาเป็น Mainstream นี่คือสี่หัวใจหลักๆที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนี่ใช้คำว่า revolutionary change นะฮะใช้เรื่องปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับ สุดท้ายครับอยากให้คุณสมรีลองยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมอีกสักเล็กน้อยเมื่อกี้เป็นสี่ข้อที่อยากจะให้คนลองคิดต่อใช่ไหมครับแต่ลองมีตัวอย่างไหมครับว่ามีประเทศไหนไหมครับที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาสามารถปรับตัวได้อย่างดีเยี่ยมหรือว่ามี
โอเค
วิธีการแบบไหนบ้างครับที่เป็นเชิงเป็นรูปธรรมที่เขาสามารถทำได้สามารถแนะนำได้ครับ
โอเค มีเคสหนึ่งน่าสนใจมากค่ะ อันหนึงที่ตุนพูดเรื่องเรื่องโซเชียลมีเดียก็แล้วแต่หรือเรื่องเอ่อเรื่องการเสพ digital content เนี่ยตุนจะยกตัวอย่างนิดนึงในประเทศจีนเขาขายรถเนี่ยโดยใช้สตรีมมิ่งก็คือขายขายบน e-commerce platform เลย ก็คือโชว์ให้ดูว่ารถเป็นยังไงบ้าง experience เป็นยังไงบ้าง personal touch เป็นยังไงบ้าง กลายเป็นว่ามันมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการทำการตลาดโดยสิ้นเชิงในอดีตเนี่ยจะซื้อรถทั้งทีต้องไปดูที่โชว์รูมด้วยต้องไป test drive มากมาย วันนี้เขาเขา shift มาถึงในระดับที่ใช้ streaming content ในการช่วยในการขายสินค้าใหญ่ ขนาดรถยนต์ได้นะคะอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้ที่บอกเรื่องเอ่อ untagged relationship
ครับ
สินค้าเครื่องสำอางหลายตัวจริงๆเริ่มมาก่อนก่อนที่จะมีโควิดแล้วล่ะที่ตุนยกตัวอย่าง makeup ก็ได้ค่ะ
อืม
foundation เขาจะมีว่าสามารถเป็นซื้อเป็นอุปกรณ์แล้วมันจะสแกนหน้าเราได้เลยว่าเราควรจะ put make เอ่อ put makeup put put base foundation ยังไงให้มันสวยที่สุด โดยที่ไม่ต้องกังวลตรงนั้น ซึ่งอันเนี้ยมันวิธีการซื้อก็คือเราก็ดูผ่าน channel ปกติเหมือนดู YouTube ดูอะไรพวกนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอซื้อเข้ามาเนี่ยเขาจะ carry gadget ส่งกลับมาที่บ้านเราด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องไปเจอ พี ซี ในห้างให้เขาช่วยแต่งหน้าให้เราเสมอไปก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้เป็นตัวช่วยค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมผู้บริโภคครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆนะครับท้ายที่สุดเลยครับให้คุณสมบุรีลองมองไปอีกข้างหน้าไกลๆนะครับว่าถ้าผู้ประกอบการ ไม่เริ่มต้นนะครับที่จะปรับตัวตั้งแต่วันนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเจอกับสภาวะอะไรเพราะเมื่อกี้เราพูดกันมาเยอะว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ค่ะ
ลองพูดถึงความสำคัญจริงๆที่เขาต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ให้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะ สาเหตุที่ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เนี่ยวันนี้เป็นเป็นจุดตั้งต้นของการที่ผู้บริโภคจะเคลื่อนย้ายไปสู่ new normal behavior ทั้งการบริโภคสินค้าและการเสพสื่อ
อืม
มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ผู้ประกอบการเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับ mentality และวิธีคิดของคนที่มันเคลื่อนไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเราไปจับผู้บริโภคณวันที่เขาเข้าไปสู่
ครับ
new normal แล้วเนี่ยอย่าลืมว่าสิ่งที่เราขาดคือความเข้าใจรากเหง้าว่าทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนั้นทำให้เราไม่สามารถ design experience ที่เหมาะสมกับเขาในวันนั้นได้ ถ้าเทียบกับคนที่เริ่มทำความเข้าใจผู้บริโภคตั้งแต่วันนี้ อย่าลืมนะคะวันนี้เป็นวันที่ การเกิดขึ้นของโควิดเนี่ยมันจะยาวนานพอสมควร เสร็จแล้วมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรในหลาย ๆ พฤติกรรม เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะแค่ไปรอปลายทางและทำความเข้าใจเขาค่ะ
นี่นะครับคำว่าถาวรนี่คือ keyword ที่คุณจะจับเอาไว้เลยนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่กลับมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ อาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง อาจจะเกิดวิกฤตของตัวเองก่อนคนอื่นด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบปรับตัวตั้งแต่วันนี้ มี key insight หลาย ๆ อย่างที่สามารถจะนำไปปรับใช้ได้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมวลี ริมรัชตามรกรรมการผู้จัดการ The Nielsen Company ประเทศไทยจำกัดมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็คือ part ที่หนึ่งนะครับ Next for Thai เทรนด์ผู้บริโภคไทยในก้าวต่อไป โอ้ต้องบอกว่าพอได้รู้ Insight ซึ่งเป็นผลการสำรวจเป็นผลวิจัยมาเนี่ยต้องปรับตัวหลายอย่างนะครับ และอย่างที่บอกครับว่านี่เป็นการ survey มานะครับที่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียว ยังมีผลการอ้างอิงจากต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่เขาไป stage นำหน้าเราไปแล้ว เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะลองมาสรุปกันให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เข้าสู่ช่วงต่อไปครับ part ที่สองนะครับเราคุยกันเรื่องของ Now Online นะครับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปบนแพลตฟอร์ม ไลน์ ในมุมที่คุณไม่เคยรู้นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราฟังกันในเรื่องของเทรนด์ผู้บริโภคไปแล้วนะครับทั่วโลกด้วยแล้วก็ในประเทศไทยเราด้วยเนี่ยผมว่าที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ แล้วในแพลตฟอร์ม ไลน์ ซึ่งเป็นซูเปอร์โอ้แพลตฟอร์มที่ใหญ่มากมีผู้บริโภคคนไทยเนี่ยใช้อยู่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มี insight อะไรบ้างนะครับ จะแบ่งเป็น สอง part นะครับ part แรกเราจะรู้ในเชิงที่เป็น solution ต่างๆนะครับในดูในเชิง feature ต่างๆนะครับแล้วก็ part ที่สองเนี่ยเราจะดูในแง่ของ content เลยนะครับก็คือเรื่องของ Line Today แล้วก็ Line ที วี ว่ามี insight อะไรบ้างที่ใครที่เป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของกิจการ รู้ insight นี้ก่อนแล้วสามารถที่จะไปต่อยอดกลยุทธ์ของตัวเองได้นะครับ หัวข้อแรกนะครับผมพูดคุยกับคุณพฤทธิสิทธิ์ประทีปวนิชนะครับหัวหน้าฝ่ายจัดการแพลตฟอร์มและบริการ ไลน์ ประเทศไทยครับ สวัสดีครับ คุณพุทธิสิทธิ์หลังจากเกิดเหตุการณ์โควิด
สวัสดีครับ
สิบเก้า ไปตอนนี้พฤติกรรมผู้บริโภคบนโลกออนไลน์มี insight อะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับวันนี้ก็ดีใจมากครับได้เข้ามาแชร์นะครับ ก็ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องเทรนด์เนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่า ไลน์ จริงๆเนี่ยกำเนิดมาจากภัยพิบัตินะครับมันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็